บอนสีชื่อมงคล ศรีมหาโพธิ์สวยสะพรึงนะคะ งามทั้งปีเลย บอนสีต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าศรีมหาโพธิ์ค่ะ แค่ได้ยินชื่อเนี่ยก็รู้สึกเป็นมงคลแล้วนะคะ ชื่อเนี่ยก็มาจากต้นโพค่ะ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้นะคะ อยู่ในตับพุทธประวัตินั่นเองค่ะ ศรีมหาโพธิ์ต้นนี้นะคะ เขาเป็นบอนสีที่สวยอยู่ตลอดปีเลยค่ะ ไม่ทิ้งใบไม่พักหัวนะคะ สีสดมากๆเลย ก็คือเขาจะสวยตลอดปีเลยค่ะ เราจะไม่เห็นช่วงที่เขาพักหัวหรือว่าทิ้งใบเลย และดูการกัดสีเขานะคะ สวยมากๆเลย ถ้าอยากให้บอนสีกัดสีสวยอย่างนี้นะคะ เราต้องคอยบำรุงใส่ปุ๋ยนะคะ สัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ จะเป็นมูลไส้เดือนนะคะ หรือว่า ออสมาปุ๋ยละลายช้าก็ได้ค่ะ แล้วเขาก็จะกัดสีสวยแบบนี้เลยนะคะ ใบใหญ่แล้วก็เป็นพุ่มค่ะ เพื่อนๆดูใบเขาสิคะ ใบเขาหนามากเลยค่ะ ก็คือใบเขาแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็กัดสีชัดนะคะ ดูทั้งหน้าใบหลังใบเนี่ยเห็นสีชัดเจนเลย ส่วนก้านเขาเนี่ยก้านเขาจะแข็งแรงแล้วก็ก้านใหญ่ค่ะ คือไม่โอนเอ็นง่ายๆ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องค้ำเลย แต่ว่าอันนี้เราค้ำเพื่อต้องการจัดทรงให้เขาสวยงามนะคะ
สำหรับบอนสีศรีมหาโพธิ์นะคะ แล้วก็มีต้นลูกนะคะ แบ่งปันด้วยค่ะ 1ต้นนะคะ ราคา 150 บาทรวมส่งค่ะ รับรองว่าเขาจะสวยเหมือนต้นแม่เลยนะคะ ดูสิคะขนาดต้นเล็กก็ยังกัดสีแล้ว นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็ทักแชทมาได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ เกี่ยวกับการหาการดูแลบอนสีนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นี่จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ